นี่ที่จอดรถตู้ สวัสดีครับพบกับ QOOMAISTUDIO นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ประเทศจีนกันอีกแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับทริปนี้นะครับ ใช้ชื่อทริปว่าอะไร หนีลูกเที่ยวนะครับหนีลูกเที่ยวมากับแฟน2คนนะครับนี่ เราจะหนีลูกเที่ยวนะครับเพราะว่าต่อไปเราคงหนีไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องพาไปด้วยนะครับถ้าจะไปไหนนะครับร้องตามแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเฉิงตูมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถ ทัวร์นะครับ ชื่อว่า ชาเดียนฉีหรือเปล่า bus terminal นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเนาะอ่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับเรากำลังจะ มาเอาตั๋วนะครับที่เราจองไว้นะครับ แล้วเราก็จะขึ้น รถบัสนะครับอีกประมาณ5ชั่วโมงนะครับไปที่ เมืองที่เราจะไปที่ภูเขาสี่ดรุณีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน ก็ตรงนี้ก็บริเวณสถานีรถบัสนะครับ ของเฉิงตูก็มีของขายแล้วนะครับตอนนี้ประมาณตี 4เกือบตี 5นะครับ ก็มีของขายเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีรถบัสนะครับนี่นะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆเราจะไปเมืองอะไรนะ
ชื่อกูเหนียง
ชื่อคุณเหนียงนะครับนี่ อาหารเช้านะครับซึ่งไม่เช้าหรอกเมื่อเช้าเรากินไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่าย ไส้กรอก เอาละกี่หยวนนะ อันละ4หยวน เนื้อ4หยวน นะครับ20 บาท ข้างในก็เป็นเนื้อแบบ มันๆอ่ะน้ำมันอ่ะ ครับอร่อย กระเด็นกระเด็นหน่อยครับ เดี๋ยวดูตอนขึ้นรถบัส วันนี้ก็ ยืดเส้นยืดสายนะครับโอ้โห โหดร้ายมากนะครับคนขับเข้าโค้งไม่มีผ่อนนะครับ
มีสองเลนแซงด้วย
<laughs> สนุกสนุกนะครับนี่คันนี้ครับคันนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักรถนะครับนี่ ก็ บรรยากาศดีนะครับสวยงาม นี่ที่จอดรถตู้
เพียจะแปลให้เขา ค่ะเขาว่าค่ะกลับต้องขึ้นมา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองเสี่ยวจิน ซื่อกุเหนียงเจียวจินซื่อกุเหนียงนะครับ
เสี่ยว
จากการนั่งรถมาอย่างโหดร้ายนะครับตอนนี้เราก็
หมื่นกว่าโค้ง
ถึงแล้วนะครับนี่คือมุมหนึ่งของเมืองนะครับ ให้ดูรอบๆ เดี๋ยวก็เข้าโรงแรมกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเย็นของวันแรกนะครับ ที่ เมืองซิกูเหนียงนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ ในหุบเขานะครับ พอดีว่า เรามาถึงแล้ว โอ้โห ความกดอากาศมันต่ำมากนะครับทำให้ต้องนอนพักก่อนนะครับ มาถึงตอนประมาณบ่ายสอง พอเรานอนพักเสร็จก็ รู้สึกปวดหัวตึบๆๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ก็เลยว่าจะออกไปเดินเล่นชมเมืองตอนเย็นๆหาอะไรกิน กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
บรรยากาศเมืองนะครับตอนประมาณ 6:30 นะครับเกือบ 1 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ ยังสว่างอยู่เลยนะครับ ก็มีร้านค้ามากมายนะครับ เดินเร็วไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า เหมือนความกดอากาศมันต่ำแล้วจะน็อกนะครับ <laughs> ต้องไปแบบช้าๆนะครับตอนนี้ โอ้ร้านนี้เป็น คาเฟ่ดีๆสวยๆนะครับ ก็ร้านค้าเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็กำลังปรับปรุงอยู่ นี่ครับมีร้านกาแฟด้วย อากาศเป็นไงเดี๋ยวให้ดูหน้าผมเนี่ยตอนนี้หน้าผมบวมๆนะครับเพราะว่า เจอความกดอากาศเข้าไปนะครับไม่หลับไม่นอน
หน้าไม่ได้บวมอยู่แล้ว
ไม่หลับไม่นอนแล้วก็ไม่ยอม พักผ่อนน้อยนะครับมาเจออากาศหายใจน้อยอีกโอ้ ปวดหัวเลย
เขาเลี้ยงม้านะครับ แต่เป็นม้าแบบ หรือว่าลาวะ ไม่ใช่หรอ ม้าเป็นม้าแบบตัวเล็กๆ บรรยากาศนะครับ ข้างหลังเป็นภูเขาหิมะ นู่นขาวๆเลยครับ พรุ่งนี้เราน่าจะไปตรงนู้นแหละ นะครับ นี่เลี้ยงม้าก็เลี้ยงม้า ม้าเลี้ยง นี่นะครับ <coughs> บรรยากาศเมืองนะครับ นี่ยังไม่เย็นย่ำค่ำนะครับ สวยมาก อยู่ในหุบเขานะครับ หมุนไปทางซ้าย โอ้ มีคนดูดบุหรี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่